บ้า คือได้เถียงนาเถียงนาน้อยเถอะวะ โอ้ คือได้เถียงนาน้อยจอดนั่งกินข้าวดีเถอะวะ อุ้ยหิวข้าวพี่น้อง กินข้าววะ เออ
กินข้าวพี่น้องกินข้าวมา
มาพี่น้อง พากันมาเอาปลา
เอาข้าว
หาข้าวหาน้ำ กินกันอยู่เถียงนานี่แหละเถียงนาผู้ใดบุ มัน
จานมาเนี่ย
น้อยแต่ฮักดีไหม
ขอเพิ่นแล้วล่ะ
โอ้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วหาข้าวให้เพิ่นนำนี่ละแม่ อ่ะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนออกเดินทางไปเอาปลาครับผม ได้ตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่ง <laughs> ครับ ปิ้งปลาดุกมา พวกน่ะผักมา นี่จานอยู่ได้ปื้ยปลาเขาปลาบ่อน มาหาเขาเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อน ลูกหลานขอพักอาศัยกินข้าวกินน้ำเนี่ย บรรยากาศเย็นๆครับผมเถียงนา น้อยๆนึงพี่น้อง เถียงนาเล็กๆนั่งสองคนก็เหยียบบ่หมดกันพุ่นละอ่ะแค่พาเอา เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะ ขนบธรรมเนียมเฮา ลมเย็นดีครับพี่น้องแต่ว่าเถียงนานี่อู้คลาสสิกครับ
สวัสดีอีกรอบจ้ะ
อู้เถียงนาน้อยครับ
มาพี่น้อง กินข้าว
ตำหมูหุ้งปิ้งไก่ โทษเด้อพี่น้องเด้อ
ปิ้งหมู
ปิ้งหมูครับผมต้องแกะครับผมข้าวสารคาร่ำ ต้องแกะออกจากไม้หีบผู้เฒ่าก็เจ้าสอน ก็แม่นกินข้าหีบข้า อันนั้นมันบ่ดี นี่พี่น้อง ปลาก็แกะออก บ่งามแน่กระสร้างมันพี่น้อง สวัสดีเด้อครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม ล้างมือล้างหยัง สิเดินทางไปเอาปลาพี่น้อง ลัดธงมา จอดข้างทางครับผม ปลาดุกย่างครับ ปลาดุกย่าง ครับ ตำหุ่ง ไปใส่กระขาดตำหุ่งไม่ได้ มือสั่น หิวข้าว ครับครับ
หมูปิ้ง
เย็นเย็นพี่น้อง เย็นดี
เสียงน้อยๆ
นั่งเดียวสองคน กดกล้องเมื่อ เร็วเร็ว บ่เห็นหอดตัวเลขว่ะ
อันนี้มันเป็น
เนี่ย
อันที่ย่างมันน่ะพวกนมบ่
เตี้ย
ครับ
พวกนมบ่
แม่น ข่อยว่าแม่นพวกนมอ่ะ
มันพวกนม เสียงเราเฮ็ดแต่น้อยแต่ฮักดี
มันเป็นเตียงเนี่ย
เออเตียง ถุงบ่มีใส่กระดูกบ่ ก็ต้องเก็บทำความสะอาดให้เพิ่นดีๆเด้พี่น้อง มาอาศัยเพิ่น อยู่เพิ่นเศร้าแล้ว บ่แม่น กินแล้วถิ่มไม่หนีได้เด้ อันนั้นคือ นิสัยของ คนซ้ำ <laughs> กินแล้วเขาต้องเก็บต้องกวาดเพิ่น ทั้งรับทั้ง รัดตรงรัดตาไปนั่นแหละ พาพี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เพราะว่าบ้านเจ้าของมันก็อยู่ในเมืองเนาะ บ่เคยเห็นทงไฮ่ทงนาที่เขียวขจีจังซี่จักเทื่อ เคยย่างแต่อยู่โรบินสัน เซ็นทรัล อิมโพเรียม เมเจอร์ แฟชั่น บ่เคยย่างทงไฮ่ทงนานะ ก็เลยพาเมียมาสัมผัสบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนา
โอ้ทางนี้รถก็มีมาคือกันนี่เนาะ
อืม
ว่าแต่บ่ค่อยมีดอก
ทางวัดเจ้า
รถก็มีมาผ่าน
ผมมีแต่รถเมล์ ลางคนก็ฮู้ทางลัด แซ่บ จะไปกินปลาดุกบ่ กินอยู่บ่
ผู้ใดบอกเจ้าทาง
ท่านเนี่ย อุ้ยมีไผบอก คอยกาเอามันต้องคือ ที่ไหนมีเส้นเหลือง มันต้องไปถึงถนนใหญ่ มันจะไม่ตัน มันแซ่บแล้วฮะ ครับ
จาน พลาสติก เอ้ยบ่แม่นจานอะไร จานกระดาษ เขาเอาติดรถเข้าไว้
ติดรถไป กลัวไปในจอน ต้องก้มหัวลงเนี่ย ขั้นตอนมันสิบ่เห็นหน้า มันเข้าเด้อป๋า
เขาเอิ้นเอาแล้วเราบ่ตอบ เขาเอิ้นเอาแล้วเราบ่ตอบ
โอ้ยมันง่ายเอา
แล้วนึกหัวซื่อๆ
เดี๋ยว แซ่บครับ ปลาดุก ยัด เขาเจ้าย่างเขาเจ้ายัดตะไคร้ตะอีหยังนะสมุนไพรไหมแม่
มันเลยบ่เข้า
เฮ็ดเครื่องข่อยเลย จะบอกนะว่าอิ่ม
เรามาหุ้งใส่ประกอบ
ที่ไหนเขาก็ตำใจประกอบหมดแล้วล่ะ เป็นไง กินข้าวนอกบ้านวันนี้ หรูหรา หรูหราที่หาที่ไหนไม่ได้
เวลามาเห่า
เนื้อไว้ก่อน น้ำมัน
พ่อข่อยแล้วบ่มัก
เดี๋ยว
โรแมนติก
<laughs> ดินเนอร์ท่ามกลาง ทุ่งข้าว กำลังออกรวง
เราบ่มักความเอาใจใส่ เรามักแบบโหดๆ
กำลังเคี้ยวอยู่ กำลังเคี้ยวก้างติดคอ ก็เลยยังไม่กิน อาหารรสแซ่บบรรยากาศรสเลิศ ถูกไหม พูดถูกไหมวะเนี่ย อาหารรส แซ่บ บรรยากาศ
เดินรถ
โคตรฟิลโคตรฟิน
เดี๋ยว
ก้างก้าง
ผู้ใดมานั่งอยู่นาข่อยติเจ้าของนาเพิ่นว่า <laughs> บ่เจ้าเพิ่นมาหาเพิ่น
ฮะ มันมามันก็บ่ได้ดอกอีสานบ้านเฮา
กินเลยกินเลยเพิ่นสิว่า
นี่จะบอกกิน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 เลยกินเลย
เฮาบ่ได้มานั่นเนาะเฮามาขอเพิ่นนั่งกินข้าวซื่อๆ
เป็นเราเขาเก็บทำความสะอาดให้เพิ่น
แม่น
ผู้ใดเพิ่นมากินกวดน้ำเลย
ข่อยเห็นบรรยากาศมันดีหม้องนี้ นาเพิ่นนี่แล้วเพิ่นก็บ่ได้มีอิหยังไว้ดอกว่าถ้าเพิ่นมีของมีหยังเฮาก็บ่กล้าเข้ามาแล้วเนาะ
มันติดถนนพอดี
เอออันนี้เพิ่นมีแต่เถียงซื่อๆ
สงสัยเพิ่นเฮ็ดไว้คนสัญจรไปมาได้ พักแดดพักลมน้ำนะ
ถ้าเพิ่นมีข้าวของเครื่องใช้ก็บ่กล้ามานั่งเพิ่นของเพิ่นดอก
มา
อันนี้ดีว่าเพิ่นบ่มีหยังเป็นเถียงโล่งๆ
คือยังอีสานบ้านเฮาที่ก่อนเขาเจ้าเดินทางสัญจรไปมาเนาะ นายฮ้อยอีหยังเขาเจ้าก็จอดพักกัน พักหลบแดดก่อนนะ อันนี้เขาก็เลยหลบแดด หลบแดดกินข้าว
โอ้ต้นขนุนไทรด้วย ต้นขนุนไทรด้วย
บ่มีเลยเด้
นี่ดิ
อยู่หน้าเฮาก็ล่มแล้วเด้
เด้ นี่ต้นขนุนไทร
เจาะ เชื่อบ่ต้นนั้นตั้งแต่พวกข่อย
เชียนี่แหละ
พวกข่อยบ่ทันเกิดน่ะ เล่นกันแกล้ง
อยู่หัวนาเฮาหั่นบ่
อยู่ต้นที่ล่มอ่ะ
นี่ต้นขนุนไทร
เพิ่งมาล่มตอนเฮาสิมาอยู่เนี่ย ข่อยได้เห็นพอดีอะ
โอ้ ข้อยก็เห็นตอนมันล่ม โอ้ แซ่บ
เหนียว เหนียวและอ่อนพร้อม
หน่วยมันแซ่บเด้
กินพร้อมเหรอ ข้อยบ่เคยกินจักเทื่อ
เอามาทุบกินนะ
เล่นกัน
เออ กินข้าวที่เบิดตีบ
เล่นไล่ต่อยกันเนาะ โดดงานั่นงานี่ แม่นหมดแล้ว เด็กน้อยแฮงหลายเด้ หน้าใกล้กัน หน้ายาต่อย หน้ายานวล มีแต่เด็กน้อยมา รุ่นใกล้เคียงกันน่ะ
แม่นได้จักใบ 10 ใบ ก็พอซื้อใส่รถไว้เด้เนาะ
จ้ะ
เออ แต่โดยกินข้าวที่เบิดตีบ
แซ่บคักเนาะ
มึงจ้ะ ที่เบิดตีบ
โอเค ไปก่อน
จ้า ไปก่อนจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ บรรยากาศสวยๆ